งานบ่อยหรือเกินไม่มีปัญหาอะไรเลยพูดอะไรพูดเรื่อยเลยสำหรับงานวันนี้นะคะเรามากันที่งานบิวทิเมียมนะคะเป็นสถานที่เอ้ย่าไม่ว่นเป็นสถานที่ที่ใช่หอบเพิ่งมาตอบเป็นสถานที่ที่พวกเราเนี่ยก็คือคุ้นเคยกันอยู่แล้วเนาะก็คือช้อปปิ้งเครื่องสำอางเครื่องสำอางผลิตภัณฑ์ใดๆก็คือมีที่นี่ครบเลยสีจงสีจันเขาก็มีทุกคอลเลคชั่นเลยผลิตภปณฑ์ได้เยอะจริงๆผลิตภัณฑ์ที่เราเป็นพรีเซนเตอร์นี่อยู่ในบิวทิวเมียมเยอะแค่ไหน ร้านก็ตัวอในร้านก็มีเป็นลรลอยเออครับจริงจริงยังได้อีกเลยค่ะแบบเหลือส่วนใหน่ีกว่าโบก็ยังเหลืออยู่นะวิวบงวิวบอดเดี๋ยวนี้คือแบบประเทศไทยเป็นของโบไปแล้วว่าอะไรเรื่องความหอมเนี่ยต้องให้โบเมรดาเพราะว่าตัวหอมแล้วรีแบบน้ำก็แล้วแป้งเปิ้งครีมกันแดดอะเหลือโฟมล้างหน้าช่วงนี้ยังไม่ได้ล้างหน้าเลยอาจจะมองเป็นเรื่องของความสะอาดไหมว่าลูกค้าอาจจะเห็นเล็งเห็นว่าเออโบเนคนอาบน้ำบ่อยนะ ชอบอาบน้ำแล้วเวลาอาบน้ำเสร็จจะดูแบบสดชื่นมากๆเลยวันหนึ่งอาบกี่ครั้งสองก็พอละอ่าครั้งละกี่ชั่วโมงครั้งละปเปิ้ลขู่อยู่ในห้องน้ำได้เป็นวันทั้งวันเลยชอบอาบน้ำไหมคะชอบอาบน้ำอะไรนะคะทั้งออกไม่เจอหรอกกำลังหลงน้ำอยู่อะไรอ่ะเป็นไงบ้างห้องน้ำล็อกแม่ล็อกไว้จริงๆเป็นไงบ้างว่าเราขายได้ทั้งตัวขนาดนี้มันมุ้งใจแค่ไหน คนที่ภูมิใจสุดน่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เพราะว่าเขาปั้นออกมาตั้งแต่ในท้องเลยว่าแบบจริงเหรออเขาเบ่งออกมาแล้วได้ขนาดนี้เออคุณหมอไม่ได้มีส่วนคุณหมอจะมีส่วนเพราะคุณหมอลืมเคสวันผ่าหมอไม่อยู่หมอไปเที่ยวอ๋ออันเรื่องจริงไหมเนี่ยจริงเหรอหมอไปอยู่หมอลืมเคสวันผ่ารอดหมอจำวันผิดก็เลยได้เป็หมออีกคนนึงอ๋อเป็นหมอผู้ช่วยคุณแม่บอกว่าตอนที่แม่คลอดอะค่ะเออ เขาบอกว่ามีพยาบาลเขาเรียกว่านักศึกษาแพทย์เนาะก็มาดูแหวกนู่นแหวกนี่แม่อะไรเงี้ยแม่ก็ว่าแล้วคือเขาก็ต้องวัดว่าแบบเด็กจะคลอดหรือยังมาดูว่าแบบว่าเออพร้อมยังหัวโผล่หรือยังอะไรเงี้ยก็ว่านักศึกษาแพทย์หาหัวไม่เจอเออไปเจออะไรเข้าอาจจะเจออหัวเจอเท้าเพราะว่าเจ้าหัวไม้ปู กับตัวอะไรเงี้ยแต่ว่าน้ําคร่ำแม่คือออกมาหมดแล้วที่ท้องเป็นตัวแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าคนที่เดินมาเห็นแล้วได้ผ่าเลยก็คืออาจารย์หมออีกคนนึงเขาบอกว่าไปแหวกดูอะไรเขานักหนาเขาต้องคลอดผ่าคลอดแล้วเนี่เด็กมันจะตายแล้วอะไรเงี้ยแม่เล่าละเอียดเลยเนาะแม่เล่าละเอียดเพราะอยากรู้เพราะเราก็ผู้หญิงไงเดี๋ยวเราต้องแบบเออเราต้องคลอดอะไร่อนใช่รู้สึกรู้สึกอ่งพอแม่เล่ามาว่าถ้าวันนั้นอาจารย์แพทย์ไม่เดินมาโบก็คืออาจจะไม่ได้เกิด อ,อ,อันน<ช>าาน,นีี้ไมม่เเาดวะใช่ไม่มีแบบว่าให้สังคมได้นั่งหัวร้อกันแบบนี้หรอกค่ะมันดูนยยเ,นเหมือนโดนยอะ <c oughs> เย้ยเนาะเสืดไปทำไมอ่ะเออถามยิ่งหลยคนสงสัยว่าทำไมเราถูกผอมลง <c oughs> เออเออน,นี่ติดเรื่องประเด็นนี้ไว้ครั้งแล้ว หลายคนบอกว่ามีคำสั่งให้พูดไม่ได้ให้หมุนจุ้งอะหลายคนบอกว่ามีคําสั่งจากผู้ใหญ่ว่าโบต้องลดน้ำหนักได้แล้วจริงหรือไม่ไม่จริงโบไม่ได้เอาจริงๆผู้ใหญ่เขาชอบความจ้าม่าประตุตะของหนูนะแต่ว่าด้วยความที่เรารู้สึกว่าเราอยากลองให้สุขภาพดีขึ้นอะไรดีๆขึ้นอะไรเงี้ยเราก็เจอคนที่เขาแบบพร้อมจะเป็นตัวช่วยที่ดีให้เรา อุย้ยลูกค้าเข้าอีกแล้วจะยกอีกแล้วโอ้ลูกค้าเข้าอีกแล้วเอาไปก,ก่อนจะก่อนโบโบ,โบเป็นคนที่รู้สว่าเราที่ผ่านมาเราจำได้ในภาพของเราคือมีน้ำมีนวล <c oughs> แต่วอนน้ววันนี้มันคือแบบสรีระมันดูแบบชัดเจนมากขึ้นมันมีวิธีไงเหมือนมันกลับมาตอนเราเข้ากันใหม่ๆเลยเราก็ชงละดื่มเท่านั้นละคะ่ะออกกำลังกายบ้างไหมอจริงๆไม่ได้ออกเลยเพราะว่าไม่มีเวลาเลยทำงานทุกวันแบบร้อยเปอร์เซนต์จริงๆแล้วเกิดอะไรขึ้นทำไมจูๆถึงน้ำหนักมันลงถ้าไม่ได้ชงละดื่มถ้าไม่มีตัวช่วยถ้ามีตัวช่วยก็อาจจะไม่่เทานี้ เท่านี้เลยไม่แต่มันมีออกสะบัดแบบออกสะบัดเลยระเบิดตุ้งหรอไม่แต่เขาบอกว่ามันมีช่วงกเหมือนแบบเรายมด้วยเราแบบยมไหมอาจจะไม่เคยยมเลยนะสดชื่นตลอดเวลาเฟชตลอดมันมีช่วงอะไรคำพูี่อะไมันมีช่วงย้อยมั้ย้อยไม่มีเลยมีแต่ตึงแตกส่วนส่วนกระเจงแตกขยายออกมันมีป่วยด้วยไหมเราป่วยด้วยป่วยอ๋อไม่มีค่ะตอนเออนนี้ก็ติดโยนมาให้ตั้งนานกว่าจะเข้า ก็ไม่ถามว่ามันต้องเอ็เออมันป่วยมันก็เลยยังไงเออก่อนนี้มีมีช่วงหนึ่งค่ะเป็นไข้ทับฤดูเออทับกี่ชั้นทับหนึ่งชั้น่เก็ไม่ต้องไปทุเอย่างกับมันได้ปะมันได้ทีละชั้นพี่มันสองชั้นไม่ได้พี่หลายชั้นอยู่ไม่มีแล้วค่ะเขามีช่วยดีๆเหมือนกันกินฟิตเนสใช่ไหมคะพี่อูว้าวกูไม่แบนเลยนะทุกคนดูทุกคนจะขึ้นมากเลยผมยังว่าไทยอินแล้วอะไรไงต่อฟิตเนสมาค่ะช่วงฤดู เขาเป็นมาขับแขกมาขับแขกดีนะเดี๋ยวไปถ่ายข้างหน้าบ้างจริงๆโบเป็นคนที่ชอบแบบไหนชอบในหุ่นเราแบบไหนอย่างเงี้ยหนูว่าชอบหมดที่เทียร์เล็กเขาชอบอะค่ะเขาชอบแบบไหนเขาชอบแบบจามม่าหรือเขาชอบแบบว่ามีแบบน้ำมีนูหรือเขาชอบแบบว่าเขาชอบแบบหนุ่มเขาชอบทุกอย่างที่เป็นหนุ่มไม่ว่าหนุ่มจะอ้วนจะผอมจะเซ็กซี่จะป่วยจะยังไงเขาก็บอกหนูสวยเราเชื่อบ้างเขาไหมเวลาเขาชมว่าเออหน้าเรายอมแบบเขาชมว่าเราสวยเงี้ย เราเชื่นใจเราเชื่อไปก่อนเราเน้นเชื่อไปก่อนก็คือเขาชอบฉีดยาเราหรอครับไม่จริงมันจริงไหมว่าเราเราบอกว่าห้ามห้ามเขาแบบว่าบูลลี่เราหรือพูดอะไรเกี่ยวกับเราไม่ดีจะต้องชมเราว่าสวยเท่านั้นใช่พูดไม่ได้นอกจากพาไปเลยอ๋อก็พาเขาคลินิกเลย AM International Hospital โอ้ยจจดไม่ได้นะกีตแล้ว ว่าังบินไม่ถูกแล้วเนี่ยหรือว่าที่เราต้องแบบว่าผอมลงเพราะว่าเขามีซิกแพคมากขึ้นมั้เปล่าเวลายืนคู่กันต้องส่งกันใช่ไ่างทองเราต้องล่างทองนี่รอ้ป่าก็อยากให้คอยเห็นเหมือนกันว่าเวลาเราล่างทองอ่ะก็เราก็สวยมากเลยนะขนาดตอนเราอวบเรายังสวยขนาดนั้นแล้วล่างทองแล้วอย่างเวลาคอมเมนต์ชาวเน็ตเขามาแบบว่าพูดถึงรูปร่างเราเราสึกยังไงบ้างก็อ้วนที่เราแต่หนักที่เขาอะไรเงี้ยค่ะแล้วตอนนี้พอมันเปลี่ยนไปปุ๊บมันดูสแลนเดอร์ขึ้นเขาเป็นยังไง ผู้ชอนเน็ตอะผู้ชอนเน็ตเขา c o m m ยังไงบ้างเขาบอกว่าโบสสวยเหมือนลอยมาเราไม่อ่านคอมเมนต์อื่นเลยหรออ่านอยู่อแล้วบางทชมงนี้เรามีเถียงกลับมาหรือว่ายังไงไม่เถียงกลับเลยรีโพสนี่อันนี้มันพูดจริงเว้ยอจริงจริงมันมีแค่หนึ่งมีหนักใจไหมเวลาเขามาแบบว่าว่าเราอ้วนนะหรอเออบุรีเราอะไม่หนักใจเลยเพราะเราอ้วนเราก็สวยเพราะเราเป็นคนสวยทําอะไรเราก็สวย จะกลับไปกนะร่างเดิมหรือว่ากลับไปสวยเหรอกลับไปได้เหมือนกันสวยไปเลยไม่เคยไม่สวยเลยถ้ามีโอกาสก็อยากกลับไปเพราะมันแฮปปี้นะานป่ะเนี่ยอัานกินอะไรก็กินเลยแล้วใส่เสื้อผ้ามันไม่ดูแบบมั่นใจตอนนี้ตอนนี้มันตอนนี้นตอนนั้นไม่มั่นอยู่กับพี่ชิดดำหรอตอนนั้นมั่นมากแต่ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้มันยากมากการที่จะต้องสตาร์ท ไม่ยากค่ะเพราะว่ากระเพาะเล็กลงด้วยทุกอย่างมันคือแบบเหมือนเรากินน้อยทุกอย่างมันก็จะเล็กลงไปางตามตามตามร่างกายเราก็เราอิ่มนี่งล้อยโมันจะไปตัดกระเพาะไม่ได้ไปตัดกระเพาะอ,อะไรอย่างเงี้ถ้าเราเราไปกินตัดไม่ได้ยังไม่ถึงร้อยโลและอย่างเงี้เวลาเราไปกินกะอเล็กอะทำไงอะเราไปกินข้าวมันจะอร่อยไ,ไม่พี่เล็กก็กินน้อยอร่อยไงอเล็กกินอะไรก็อร่อยมองหน้าเขาไปอิ่มแล้วไม่กินอเล็กไปเลยอะอุ้ยท้อทีเสิยด้วยไม่ได้ค่ะกินไม่ได้เพราะพี่หนูเป็นลูกพ่อแม่ ให้เขามาขอกันเดี๋ยวจะกินให้อร่อยเลยโบโบอินเสิร์ชบ้าพี่ว่าอินเสิร์ตอินเสิร์ตโบก็พี่โบแบบไม่รู้จะทำอะไรแล้วไปแหรอไปมีแล็บได้ีกไหมช่วงนีมีแล็บได้อีกไหมช่วงนี้เดี๋ยวจะมีละครปีหน้ากับอะไรกับอุ้ยบอกยังไม่ได้นะคะน้องในค่ายอ่ะน้องในค่ายอันนี้ต้องอุบไว้ก่อนอาจจะมีคนในช่องด้วยที่แบบตั้งตารอคอยอะแบบนอันแล้วหนังอ่ะต้องถ่ายด้วยไหมหนังก็ต้องถ่ายก็คือกับรู้ใจไหม กับระเด่นนะที่แบร์รี่แล้วละครกับกับละครกับอาะยังไม่พูดดีกว่าต้องอุกไว้เออพราชอบมาให้พูดตอนเขาเปิดตัวใชม่มันไม่ได้มีแค่กับคนนั้นมันมีกับคนหนึ่งด้วยเซอร์ไพรส์เลยล่ะคนจริงหน,นะหคนจริงเขาจะพูดหมดเลยนะเราอาจจะเป็นคนปลอมบางวัน <laughs> <laughs> พูดไม่ได้อะ <laughs> โอเคค <laughs>